ถึงเวลาเปลี่ยนยางลูกค้า ต้องการยางที่นุ่มเงียบและประหยัดน้ำมัน ทางร้านได้แนะนำเป็น สวัสดีครับ วันนี้พบกับ MV ยางยนต์ วันนี้เรามีลูกค้า Toyota Camry ยางเดิมเป็น 215 60 16 ซึ่งของเก่าลูกค้าใช้เป็นโยโกฮาม่ารุ่น A-D ถึงเวลาเปลี่ยนยาง ครบอายุการใช้งาน เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้า ต้องการยางที่นุ่มเงียบและประหยัดน้ำมัน ซึ่งทางร้านได้แนะนำเป็น Dunlop EC 300 Plus NSF จะเป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยและเป็นตัวนุ่มเงียบด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะนุ่มเงียบมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราดูกันครับ ครับนี่ครับ Dunlop NSF EC 300 Plus ขนาด 215 60 16ยาง Dunlop ที่เน้นความนุ่มเงียบ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ตรงโจทย์ที่ลูกค้า เลือกหา สำหรับ MV ยางยนต์นะวันนี้มีโปรโมชั่นผ่อน 0% แล้วก็มีโปรโมชั่น 3 แถม 1 สามารถติดต่อได้ที่เพจ MV ยางยนต์ ครับผม ขอบคุณครับ